ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กันที่ POPLAND จ้า เย้
ก็หาเงินจะจ่ายแล้วมันจ่ายเงินไม่ได้
เอ้า ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าที่จีนมันต้องจ่ายเงินยังไงมาครั้งแรกอะเนาะ
ทีเนี้ยได้ซื้อสักที
สบายใจแล้วถ้ารู้ว่ามันง่ายแค่เนี้ย
เออ วันนี้เรามาเช้ามากด้วยความหวังว่าเราอาจจะซื้อบูได้ แต่ว่ายังไม่มีใครมาเลย พนักงานก็คือศูนย์ คือตอนนี้ยังไม่มีใครเลยเหมือนเรามาเปิด park ให้เขา คนไทยคนแรกนะคะ ติดรั้วเลยคิวแรก park เปิด สิบโมงเรามาตั้งแต่ แปดโมงกลัวไม่ได้ซื้อลาบูบู แต่จะบอกว่าคลิปนี้นะคะ เราหาตัวอะไรได้แจกหมดเลยจ้า เย้ น่ารักอ่ะ แล้ว shop อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อุ้ยเนี่ยเขาวิ่งกันหมดเลย ดูดิดูดิเขาวิ่งกันฉ่ำเราก็ต้องวิ่งไหมอะ วิ่งมาซื้อของก่อน วิ่งวิ่งวิ่ง สู้คนไทยต้องสู้ เดี๋ยวค่อยมาชมทิวทัศน์แล้วกันนะทุกคน น่ารักมาก เฮ้ย เหนื่อย วิ่งมาเหนื่อยไม่มีอะไรเลย จริงๆอ่ะเมื่อวานอ่ะ resale วันแรกนะคะของโมโมโกะเนาะซึ่งเขามาซื้อกันไปหมดแล้วทุกคนแรงปะ
เป็นไงคะคนไทยคนที่ห้าในการวิ่งเข้ามาได้อะไรไหมคะ
อืม อันนี้เป็นป๊อปบีนน่ารักมากเลย เฮ้ยน่ารัก เอา ทุกคนดีมูวันนี้น่ารักมาก เป็นตะเกียงแบบ winter อะออกมาตอนคริสต์มาสแน่เลยอะนี่แล้วเราซื้ออันนี้ไปด้วย โมเดลโบโบโกะ น่ารักมาก ทุกคนน้องเป็น power bank น่ารักมาก มองไม่เห็นจะไหมว่าอยู่ตรงไหน นี่จ้า แปดพันแอมป์นะคะ พันกว่าบาท น่ารักมากเลยอ่ะ เคสสิบห้า Pro Max น่ารักมาก นี่ทุกคนน่ารักมากต้มหู มีสองลายนะคะ นุ่นเอาสองลายเลย แต่ว่าเดี๋ยวซื้อไปแจกด้วยลายละสามรางวัล แค่คอมเมนต์มานะคะ นุ่นแจกทั้งสองลายเลยลายละสามรางวัลเนาะแค่ง่ายๆเลยคอมเมนต์มานะคะ ว่าติดตามนุ่นมาจากคลิปอะไรเป็นคลิปแรกนะคะ แล้วก็เลือกสีมาได้เลยว่า เอาน้องโมโมโกะหรือว่าเอาน้องลาบูบูจ้า นี่สีละสามนะหกรางวัลค่ะ ใครได้เดี๋ยวนุ่นไปเมนใต้คอมเมนต์ได้เลย นี่น่ารักมาก โบจ่ายเงินไปก่อนนะฉันไปถ่ายรูปกับลินข้างหน้า
อ่ะเดี๋ยวหนูลองจ่ายดูก่อนนะพี่นุ่นว่าหนูมีแต่เงินสดมาไหม
ไม่คือเธอไม่เตรียมตัวมาหรอ
เดี๋ยวลองจ่ายดูก่อนอ่ะไปเขาไปถ่ายรูป
อ่าจ่ายได้จ่ายได้ฉันไปถ่ายรูปก่อนคนมันน้อยเร็วๆคนน้อยคนน้อย นี่ลินตรงนี้สวยมาก ไม่มีคนเลย ไหนดูซิตาโบซื้อเสร็จหรือยัง หลอกให้โบจ่าย ไม่ใช่อะไรหรอก
เป็นไงคะคนไทยคนที่ห้าในการวิ่งเข้ามาได้อะไรไหมคะ
อืมโบซื้อเสร็จยังอ่ะ คืออะไร ยืนทำหน้าอย่างงี้คืออะไร
ก็หาเงินจะจ่ายแล้วมันจ่ายเงินไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
บัตรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วเงินสดก็ไม่พอซื้อขนาดนี้จะเอาอะไรมาจ่ายพอก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยก็ไม่รู้ว่าที่จีนมันต้องจ่ายเงินยังไงมาครั้งแรกอะเนาะ
เขาจ่าย Alipay กันเขาใช้ Alipay ผูกบัตรวีซ่ากับ Alipay
แล้วแม่มีเหรอ
ง่ายมากค่ะ ตายละ
แรกมาแต่เงินน่ะ
เออเออเออเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน คือตอนเนี้ยที่จีนอ่ะเป็นสังคมไร้เงินสดเลยทุกคนคือเห็นอย่างเงี้ยน้อยมากเลยที่จะใช้เงินสด
รอกูเปลี่ยนหน่อย
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเวลาที่เรามา ถ้าจะเอาให้ชัวร์ว่าวีซ่าของเราอ่ะสามารถใช้ได้เนี่ย ก็คือต้องผูกกับแอป Alipay ก่อน ซึ่งเดี๋ยวฉันจะสอนเธอ โอ้โห ตายละทำง่ายมากบอกคำเดียวฉันทำให้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยเดี๋ยวไปนั่งร้านกาแฟเดี๋ยวฉันทำให้เลยไม่ถึงหนึ่งนาที
แล้วก็
เรียบร้อย ง่ายมาก
แม่แล้วมันจ่ายง่ายมากเลยเนาะจบแอป
เซเซนีเรียบร้อยไปถือเลย จ่ายไม่ได้ก็ถือ นี่ง่ายมากแกก็โหลดแอป Alipay อันนี้มาใช่ปะโหลดเลย แล้วก็เข้าไปหน้าแรกอ่ะ มันจะมี
อ่ะ
add card ก็คือ add เลย กด add card แล้วก็พอเสร็จก็ add ได้เลย add บัตรได้เลย พอ add เข้าไปเนี่ย มันจะมีแบบผูก โอ ที พี กับบัตรได้เลย บัตรเนี้ยก็จะใช้ได้แล้ว
ง่ายมาก
เออง่ายเลย
แล้วหนูไปยืนต่อแถวแลกเงินสดมาทำไม
ชด
จบ
ก็เนี่ย ไปเที่ยวไหนต้องศึกษาก่อนนะคะคุณน้าวิธีการใช้เงินใช้ทองเขาอะ
มันง่ายขนาดนี้
คือเรามันสาวนักช็อป shopaholic อยู่แล้วอะคือถ้าสมมุติว่าไปไหนเนี่ยใช้จ่ายแบบไม่ศึกษาก่อนอะมันก็บ้งแบบนี้ค่ะ
จบ แล้วใช้ง่าย
รอบเนี้ยไม่มีบ้ง
ใช้ง่ายเลย
เดี๋ยวใช้ง่ายจริงเดี๋ยวใช้ให้ดู เดี๋ยวแกดูเลยว่าฉันหยิบเงินสดขึ้นมาสักหยวนหนึ่งไหมอะเดี๋ยวให้ดูเลยทริปเนี้ยวันเนี้ย จบ เนี่ยทีเนี้ยจ่ายได้ยัง
ได้เลย รู้วิธีแล้วไง
เออเห็นไหมทีเนี้ยได้ซื้อสักที
สด สบายใจแล้วถ้ารู้ว่ามันง่ายแค่เนี้ย
เออ เนี่ยง่ายเลยทีเนี้ยเออ
จบ ง่ายมาก
ไม่ได้ยากอะไรเลยทำการบ้านก่อนมาเที่ยวด้วยค่ะทุกคนร้านอาหารเขาสวยมาก
ไป
นี่ ร้าดา แต่วันนี้เอาไซไม่เปิดนะคะ นี่เมนูเขามีอ้าเนื้อบูเป็นขาเลยเหรอ อุ้ยน่ากินมาก แล้วแบบคืออาหารนะหรูหราเกินไปปะ หอยนางลุงหอยนางรม ดูดิ ปูนิ่ม ราคาก็แรงคุณนะห้าร้อยบาทคือถูกสุดละ แต่ว่ามันมีพิซซงพิซซ่าไง แต่เค้กน่ากินมาก เค้กบู ดูดิ น่ารักอ่ะ
คือบางอย่างทำมาเพื่อไม่ให้กินนะทำมาเฉย
จริง โอ้ยน่ารัก โลน้องคลายเบบี้มาแล้วเฟรนช์ฟรายทรัฟเฟิลนะคะ จานนี้คือหนึ่งร้อยหยวน ห้าร้อยบาท ท้าดา
ๆแต่ทัฟเฟิล
ก็คือตกจานละร้อยหมดเลยเนี่ย
ทัฟเฟิลที่เห็นนะนี่
จริง ช็อกก็ดิ จบ หนึ่งชิ้นถ้วน เขาอาจจะลมกลิ่นมาแล้วหรือเปล่า
เอาเป็นลมอ้าวโอเค
อ่าไหนลอง
อันนี้คืออะไร
อร่อย ไม่เราเฟรนช์ฟรายเขาเป็นแบบมันหวาน ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายแบบมันทอด แบบไม่ต้องจิ้มเลย อร่อยมาก หวานหวานกรอบๆ อร่อย ห้าร้อยก็ยอม อ่า น่ารักมาก คิดเซ็ต
จบสปาเกตตี้เด็ก
ก็ชอดก็ถ้าสปาเกตตี้เด็กน่ารักขนาดนี้ ก็กินสปาเกตตี้เด็ก
จบตลอดไป
จะไปกินของผู้ใหญ่ทำไม น่ารักมาก น่ารักมาก ไม่กล้ากินหน้าน้องอะ อร่อย เป็นแยมโรรสกุหลาบ อร่อยมากหอมๆ คือที่จีนอ่ะ ของหวานเขาจะไม่หวานมาก ขนาดขนมน้ำตาลปั้นแบบไทยอ่ะ ที่เราแบบไปเดินกินอ่ะ ไม่หวานมากน้ำตาลเขาอ่ะ คือกินแล้วมันอร่อยมันเพลินอ่ะ มันไม่เลี่ยน
อิ่มแล้วอะจริง ก็เมื่อเช้าสั่งกาแฟบอกว่า standard sugar ไม่หวาน พอสั่งไม่หวานจืด
จบ ต้องเผื่อนะคะ ใครติดหวาน
ใช่ ต้องสั่งเผื่อเลยถ้าใครชอบกินหวานที่ที่จีน
เพราะว่าอันเนี้ยอย่างอันเนี้ย ชาไซมัสคัทอะดูหวานหวานนะ ที่ชาหวานกว่า แต่ฟังนะ ที่ชาไม่มีน้ำตาล
อ่ะอันนี้จริงหวานธรรมชาติอันนี้มีน้ำตาลจบ
อันนี้มีน้ำตาล ขอกินหน่อยมา มาถึงนี่แล้วมา จะกินตุ๊กตาให้ดูสักครั้งหนึ่งอาร์ตทอยให้เป็นบุญตามา ขอกินหน่อยมา
หรือครีม
ช็อกโกแลต อร่อยมาก ทำสวย คือแบบเอาพิมพ์แบบอาร์ตทอยมาทำไหมเนี่ย อันนี้คือคาเฟ่อีกอันหนึ่งนะคะ ดีมู น่ารักมาก นอน นี่เรากำลังจะไปเข้าเมืองลาบูบูกัน เขาทำน่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนเป็นในเนี้ยอาร์ตทอยขนาดใหญ่แบบตั้ง ลาบูลาบู เอ้าเขามีของเล่นอยู่เด้อ ม้าหมุนเลยว่า
แม่เราคือแอปเดียวได้เลยง่ายมาก
สบายใจ เราไม่ใช่อะไรนะ
จบ
ซื้อจากในนี้ต่อได้เลย ไม่ต้องสแกนแล้ว
ง่ายมาก
จริง
ก็คือสังคมไร้เงินสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูก
เวอร์
มาแล้ว ดูสิว่าจะได้ตัวอะไร แกว่าได้ตัวอะไร
เอาละ secret ไหมเล่า
อ้ายฝาหลุด
จบ จบ คือกะเก็งกำไรแต่กล่องเน่าละ จบ
ขอคำก่อนนะ มีหมวก นี่ ตัวที่อยากได้พอดี
อ่า มีความ lucky หรอ
เอาดีๆ
lucky อีกแล้ว
ตัวที่เป็นหน้ากากอ่ะ ถู
ว้าย
ก
lucky อีกแล้ว เวอร์เกิน
อุ้ยวันนี้อย่างตึง สวยมาก
เออน้องน่ารักนะ
แล้วดู detail หมวก หมวกเป็นแบบเก่าๆ
เวอร์
น่ารักมาก นี่ให้ดู น้องเป็นอย่างนี้ พี่ชอบ
อ๋อเอามีดีอ๋อ
ใช่ ฉันพูดเองว่าฉันอยากได้ตัวนี้ได้เลย
เบลเบล
นี่เรามาแลกพาสปอร์ตนะคะ จะได้ไปเล่นเกม พาสปอร์ตน่ารักมาก อ่า น่ารักอ่ะ ทุกคนเอาเป็นที่ระลึกได้เลย
เนาะ
คือทำดีมาก ดูดิ
คืออย่าหาแต่วิ่งเข้าไปซื้อของค่ะ หยุดแลกพาสปอร์ตก่อน
เนี่ย จริง ทำน่ารักมาก เป็นบ้านจิ๋วน้อง เขาก็จะมีบูธเกมต่างๆนี้นะคะ ก็คือแต่ละเกมก็คือเล่นง่ายมาก แล้วก็มีเอาของรางวัลอะไรเงี้ย feel แบบงานวัด แต่แบบงานวัดผู้ดีนิดนึง คือของเล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบของเด็กน้อย เด็กน้อยชอบมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าหมายถึงแบบเราที่เป็นนักสะสมมา ก็ว่ามันน่ารักอยู่ เพราะว่าทุกอย่างเขาก็ทำ detail อยู่นะ แต่อารมณ์เหมือนแบบพาลูกมาเล่นสวนสาธารณะอ่ะจริงพูดก็พูด เดี๋ยวมีลูกจะพาลูกมาใหม่นะ จะมีลูกวันไหน เฮ้ย อันนี้เขาเล่นอะไรอ่ะ นี่เขาก็จะมีเกมแบบนี้นะคะ เกมง่ายๆ ง่ายจริงๆ สุ่มเลยว่าจะได้สีอะไร ยาก ยาก เนี่ย ยากสุดๆ อ๋อ แต่ถ้าเข้าแค่อันเดียวก็ได้เลยปะอ้าอ้าเก่งจังเลยอ่ะ ไอ้ตัวปั๊มก็น่ารักอ่ะ ต้องโยนให้เข้ากี่อันอ่ะ
ให้เข้าก่อนเขาบอกตอนเนี้ย
เข้าหมดอันเดียวก็ได้แล้วมั้ง
เนี่ย
เหมือนง่ายแต่ไม่ ได้เข็มกลัด
ก็น่ารักนะมีรางวัลปลอบใจ
ใช่ อาดา นี่นะคะ เราก็ถ่ายรูปคู่กับดีมูเรียบร้อย วันนี้เป็นดีมูเนาะ เสียใจนิดนึง เพราะว่าจ่ริงๆแล้วอยากถ่ายกับลาบูบูไม่ก็มอลลี่
ใช ตอนเยบูถ่าย
ไม่ก็คายเบบี้ แต่ว่าวันนี้เป็นดีมูนะคะ ซึ่งก็โดนน้องตก เพราะว่าน้องน่ารักมาก นี่เห็นยังฉันใช้เงินสดที่ไหนล่ะ
มันง่ายเนาะแล้วมันทำให้เราซื้อแล้วเขาเรียกอะไรใช้จ่ายได้คล่องขึ้นเยอะมาก
คือตู้จุ่มตู้อะไรก็คือ
ได้เลย
สะบัด เขาเรียกว่าใช้เงินสะบัด
จริงรู้งี้ทำการบ้านมาก่อนดีกว่า
เงินปลิวในจีนสะพัดละตอนเนี้ย โอเคก็ขออนุญาตปิดคลิปไปแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ใครที่อยากให้นุ่นไปไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกนุ่นได้นะจ๊ะ ใต้ล่างคลิปนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอไปถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คตรงนี้ก่อน
ไปป๊อปแลนด์เหรอ
ใช่ ใครจะเหมือนเธออะถ่ายกับป้ายป๊อปแลนด์